ที่นี้น่าจะมีไม่มีก็เดี๋ยวผมไปขอเพื่อนได้ก็ได้10 บาทวันจันทร์จะเอาตังค์มาให้มัน
โอ้ย
เฮ้ยนนท์
โอ้ย
กลางกลาง
ใช่แหละเราจะถึงยังไงล่ะ
เอ้า
นี่จะโดนกูอีกเหรอ ตะมีนไปไหนแล้วน่ะ นี่อยู่
เหลือ19อ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
ทางเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
จะเข้าไปเลยเชื่อดิหน้าหันหน้าหันหน้าหัน
เคาน์เตอร์
มีเข้ามามีเข้ามา ตลาดตัวหนึ่งตลาดตัวหนึ่งตลาดตัวหนึ่ง
หลังหน้ากลางหน้ากลางสวย
ตลาดตัวหนึ่ง ตรงที่วางบี
ข้างหน้าข้างหน้าม่อน สวย
วางบี ที่วางบีตัว วางเอเลยก็ได้ หลังเตอร์ป่ะ
วางเปิดนะ
Bomb has been planted.
บ้านเรา
บ้านเรา
เตอร์
เข้ามายัง
เอาแล้ว
Double kill.
คงจะบอกโหล็อบแม่ง
รอเก็บซากนี่ว่า
ดีนะเมื่อกี้เนี่ยพี่มอนบอกหน้าหันนะผมหันไปยิงก่อนเลย เข้าไปแล้วบอกหน้าหันปุ๊บหันมาเฮ้ยเจอ
ระเบิดระเบิดอุ้ย
เออระเบิด
เอดันเหรอ
เยอะว่ะ
ดันเลยนนดันไป
เคาน์เตอร์เอ
ติดติดติด ติด
หลังเคาน์เตอร์อะ
Headshot.
แตก โอ้ย
Chain headshot.
โอ้โห
หลังเคาน์เตอร์ตรงนั้นน่ะขวามือพี่มอน
ตรงกลางอ่ะ ใครมีระเบิดยัดทีดิ
โอ้
ตรงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอพี่เตย
โอ้อยู่ขวามือสุดนี้
ซ้ายซ้าย
หลังพี่ม่อน มันบอกไปแล้ว
Triple kill.
หลังมาหลังมาบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
สองเลย
สี่ตัว
ยืนเป็นบอยแบนด์
โดนตัวตัวเองยิงอ่ะ
Okay, let's go.
ถ้ารอบนี่ไม่ใช่คนแล้วบอกเลย ผมจะลุยกลางเร็วนะ ไม่ได้แล้วเหี้ยแม่งดักกลางแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
ไปได้เหี้ย
ไปดีไหมล่ะไป
โอ้ โห เต็งเลยกู
ระเบิดระเบิด
มันไม่มีคนล็อกขวา
อยู่ลึกอยู่ลึกมี อยู่ลึกมีนะ ระเบิด
โอ้ไปไหน
ระเบิด เลือดไหม
ใครมีเพิ่มเลือดบ้าง
เขาไม่มี
User left your channel.
อยู่ลึกอยู่ลึกมี
ขวามือม่อน
เจ็บไปทีไม่กล้า
เจ็บ
ลองเอชา มาเคาน์เตอร์
ขวามือกับตรงกลางไกลเลยเข้าไม่ได้
กลางสองตัว มีกี่ตัว
สองตัวขวามือตัวกับตรงกลางตัวไม่รู้ตอนนี้โยก
อยู่ลึก
เอตัว
เวลาหมดแล้ว
Okay, let's go.
กลางมา
รอระเบิดหมดก่อนรอระเบิดก่อน บีอะ
โอ้โห180
มันมี60 นัดนะพี่เต้นะ
เหรอ
เออ เอาไปหมด
เอไปเอ
เอเยอะแล้วเข้าบีได้ลองเข้าดู เอสองตัวแล้ว
จะปาเปิดให้ อะไร
ก็ทำไมรู้สึกแหลกๆวะ ยังไม่ตายนะไททันน่ะ ตลาดอะตลาดอะ
ระวังบ้านลงมา
โอ้โห ทำไหนดีเรา
ถล่มเอได้
เอเมื่อกี้เหมือนเข้าได้กลางมาช่วย
ปาควันได้เลย
เราตบกลางคน
ที่วางมีที่วางมี
โอ้โหนี่อะไรวะ เข้าไปมองไม่เห็นอะไรเลย
เคาน์เตอร์
โอ้ตาย
โอ้โหไม่โดน
หลังบ้านมา
โกโก้เข้าช่วยเพื่อนโก้
โอ้ยน่ารถถังรถถัง
จะช่วยเพื่อนโดนหลอยอีกกู
ดักยิงมันก่อนก็เวลาเยอะอยู่
ถือปืน
ในเอตัวหนึ่งอะ มาแล้ว
สวย
เสียงหลุด
อือหือ
โอ้ ย
อือหือ
อืม
ตุ๊บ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 
นี่มาถึงนี่เอากล่องล็อตเตอร์ฟาดหัวแม่งเลย
Okay, let's go.
บอก เน็ตโคตรคุยแต่กูขอ30ไม่ใช่1 เมก
Headshot.
อย่า ไปไปไป
ดักก่อนก็ได้
เอเอเอ
วางตรงกลาง
โอ้ยอะไรวะ
ที่วางที่วาง
ดักเอาตรงกลางก่อนก็ได้
ประตูขวาตัวหนึ่งที่ ประตูขวาตัว
ไม่ได้แล้วมันยันแล้วว่ะ
เหลือ3ตัวเข้าเลยเข้าเลย
แต่เขาเต้ในที่วางเจ็บ
ที่วางเอตัวหนึ่ง
นนอ้อมไปเลย
เอตาย
วางเองตาย เอในเอตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
ห้องกลางพี่นนท์
วางบี
ไม่ทันละ
ไปนอนวางบีเลย
เกิดดี
ก้มหัว
Bomb has been planted.
กลางตัวหนึ่งกำลังลงตลาด
ดักล่างดักล่างดักล่าง
เห็นกี่ตัว
ตัวเดียว
นนท์เห็นช่องในกล่องบ้านตรงกลางมันแย่ได้ บ้านมาที่วาง
มาแล้ว
ผมพ่อมา
Double kill.
กลางพี่เต้ยกลาง มาแล้วเหรอวาง
Triple kill.
โอ้
ไอตัวเมื่อกี้มันนึกว่าหมดแล้วแน่เลย ยิงเสร็จนั่งกู้เฉย
มันคงจะบอกโอ้ล็อบอีกแล้ว
ระเบิดลง โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้
รอระเบิดก่อน
ย
ซ้ายตัวหนึ่งนนท์
เออยู่ทางฝั่งนี้ไว้
อยู่เคาน์เตอร์ตัวหนึ่ง นนท์อย่าแลกเยอะนนท์เยอะเยอะ
เขาเจอเอ
เดี๋ยวรอบตี โหตายแล้วด้วย
เอาผมเข้าก่อนนะผมเหลือ10เหลือ14ไปแล้ว
เอายังไป
1 2 3ซ้ายมือตรงเลยอ่ะ
Helmet protection.
ซ้ายลึกอ่ะ
เอเงียบ
ยาคู่มันยังไม่หมดนะ ยาคู่ยังใช้ไม่หมดนะ
อยู่
อยู่บันไดอ่ะ
หน้าต่างขึ้นแล้วก็มีหน้าต่างขึ้น
โอ้ยในห้องเจ็บในห้องเจ็บหนัก
ในห้องสองตัว ตัวหนึ่ง
ในห้อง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 
เดี๋ยวเรา
สวย โอ้โห
โอ้โหเจ็บเป็นแถวเลย
07โชว์ ใจเย็นโก้
เอาแล้วเอาแล้วเว้ย
เต้ยเต้ยเต้ย
ครับ
จำไอ้บีทได้ไหม
ใครนะพี่
ไอ้บีทที่เคยมาอยู่ใครเราที่มันเคยเป็นตัวแข่งกัน
ใครวะ
หนึ่งดาวที่ ที่ว่าก่อนมันไปเจอเอาชุดเองไอ้ป่ามันเจอหนักหมดเลยอ่ะ
พี่ระเบิดจำไม่ได้
อุ้ยไม่โดน
เออไม่เป็นไร
ชื่ออะไรนะพี่จ๊
ที่ชื่อจุดอ่ะเมื่อก่อนมันชื่อจุดอ่ะจำได้ไหมอ่ะ
ตัวชื่ออะไร
บีทอ่ะเข้ามานานแล้วแล้วมันออกไปทำทีมเออ
ชื่อคุ้นๆอยู่นะ
ที่น้องไอ้นีอ่ะ
อ๋อ
จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้
คือว่า
ใครมีเติมเลือดบ้างดิกดแข่งว่าวะ
ไอ้ขี้อ่ะ
ใครมีควันเหลือมั่งอ่ะ
พี่มีอยู่
ปาหน้าเอให้หน่อยดิ
ไปเอ
ขวาขวาสวย
เอ๊ะไข่แตกแล้วอ้าว เราเลยไข่แตกแล้วอ้าว
ได้ตัว
บ้านมา เอายิงขวดแล้วกลางมากลางมา
สวยได้เปรียบ โยกบีได้
พี่เจ็บนะ
มันเจ็บพี่
นนเหลือเท่าไหร่
เต็มพี่นนท์เหลือเต็ม
Bomb has been planted.
กลางตัวนึง ลงแล้วลงตลาดแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ทางบ้านมา โอ้โหทางบ้านมันมาในซอย
โอ้หน้าเด้ง
สวยแล้วสวยแล้ว
Bomb defused. Win.
โอ้โห
Okay, let's go.
โอ้ย บีเยอะไปเอไม่มีคนเลย มาละเอมาละ
A หรือ B
เจอละ
ตีจะเข้าแก้ตีไฟ เห็นนนยิง
ไม่นะพี่
แก้ตีไฟ
ระเบิด B น่าจะ B ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกดโดนกูอีก
มีตรงบันไดตัวนึง
เอจะเข้า ปาระเบิดแล้วเราพี่โก้ แล้วพี่โก้จะวิ่งไปหาระเบิดทำไมอยู่ตรงนั้นก็ดีเลย ปาอีกลูกแล้วเอา
หลังรถขาเรา
เอหน้ากลางเจ็บมาก
A A A
นนท์พี่โยกนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเต้ยดูคนเดียว
Headshot. Double kill.
พี่เหลือ5
อ่ะยิงพวกเดียวกัน เอ้า เก็บไม่ได้อีก
ไอ้หนึ่งดาวมันน่าจะเจ็บ
อันนี้ดิ
บ้าน
เออ
หนึ่งดาวมันน่าจะเจ็บมาก
ลุยแม่งเลยพี่เป้ หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งนี่หน้าเด้ง ไอ้เชี่ยวฮกนี้แม่งเกรียนยิบหายเลยสัส
All right, let's move out.
พาพี่โก้นั่งอยู่มุมเดิมไม่ดีแล้ววิ่งไปหาระเบิด เอมาเอมา เอมาเอมา
เอ
กลางมี กลางตาย
ไอ้ช่วยหน่อยดิ อุ้ย มันจบไปยังอ่ะ
All right, let's move out.
ระเบิด B เยอะ B B B
Mass kill.
โอ้สวย
Triple kill.
น่าจะถอยแล้วล่ะ เฮ้ย
ดักบ้านดักบ้าน
ไปไหนตะมิน
ทางเข้า B
บนบ้าน บ้านมันอะ
โอ้พี่เตยอยู่
Chain killer.
ไปเลยพี่เต้ไม่ต้องกลัวเลย
อยู่บนบ้านสองตัวเลยได้ดันได้เลย
เกลียดปืนพกที่
มาดิกูก็มี
Okay, let's go.
โอ้สวย
กลาง กลางเยอะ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 
โอเค
อีกสองตัวน่าจะกลางหมดอะ
ล่าสุดอยู่ทางเข้าบีอ่ะ
นนท์ดูตลาดด้วยนะพี่
เออยู่เอ
อุ้ยเจ็บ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 
บันไดกลาง
น่าจะเข้าเอแล้วล่ะ
ลงเอ
เจ็บมากอะ
ขวามือเต้
Headshot.
ตัวอยู่ไหน
อยู่นี่แหละอยู่เอนี่แหละพี่ว่า
หน้าเอหน้ารถถัง
โอเค
เสียงมาจากไหนวะ
กลาง
ห้องกลางปะ
ไอ ตรงถังเนี่ย
Bomb has been planted.
วางวีเว้ยขยันวิ่ง
โอ้โห
All right, let's move out.
เอ้า
ใจเย็นนนท์
หานจบแบบ
อุ้ย ไอ้สูตรนี้ได้ว่ะสูตรนี้ได้สูตรนี้ได้ ไม่รู้ว่าหน้าแอลเจ็บเพียบอ่ะผมปาระเบิดไปโดน2-3 ลูกอ่ะ นี่ไงโดน
โอ้ได้เฉยเลยเว้ย
โอ้โห หมดสัตว์
เนี่ยปามุมเนี้ย
ยังมีอีกเว้ยยังมีอีก
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
บ้านตัว
โอ้ยบนบ้านหมดเลยอ่ะไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะ
เจ็บหนักแล้วเต้ย
ทางเข้าบีทางเข้าบี
น่าจะเด้งนะ
ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ
บนบ้านบนบ้าน
เนี่ยตะมีน
หืม
เห็นที่เราปาระเบิดลงหลังเอป่ะ ไอ้หลังกลางอะตรงเนี้ย เราปาสวนไปแม่งโดนเลย เนี่ยผมปาสวนไปอย่างนี้เลย เนี่ยมาดิ เนี่ยผมยืนตรงเนี้ยปาสวนแม่งเลย
นี่ไง
เนี่ยเราปาสวนเลยเนี่ยแหละมันมองด้วยเรา ปาโดน ปามุมเนี้ย
Headshot.
โอ้ดักบ้านโคตรเยอะ ดักบ้าน
ผมดูกลางให้
บีจะเข้าบีจะเข้า
มีตัวหนึ่ง
มาแล้วทางบี
เลือดเหลือ7แต่ผมรอให้อยู่พี่เอพี่เป้พี่เอแหละเดี๋ยวแล้ว
อีกตัวหนึ่งเออีกตัวเจ็บ
อุ้ย
มาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยเออะ
ไปเลยไปเลยพี่ดูบี
หน้าบ้านสองตัวเอโยกออกแล้ว
เอลงแล้ว
เอลงแล้ว
มีมาแล้ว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 สวย
เห็นไหม
หน้ากลางหนึ่งตัว
มีตัวหนึ่งไอ้1,000 กิโลเมตรอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วกมิน
หน้ากลางตัวหนึ่งหน้าเอตัวหนึ่ง หน้าเอตาย
น่าจะอยู่บ้านแล้วล่ะสองตัวเนี้ย
อยู่หน้าเอตัวนึงตรงทางเข้าเอเนี่ย
กมินเอ้ยเต้
เอสองเอสองเอสองเอไกลสอง
โหดไป
เอตัวสุดท้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วหน้าประตูป๊อป
หน้าประตูแล้ว
Blue team win.
บ้า กด F8 รัวๆเลย